สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Thitiwat tondee นะครับ วันนี้พวกเราอยู่เกม ไปหาแปลมา มันไม่มีบอกอะ มันไม่รู้ชื่อเกมอะไรวะเนี่ย เอาละนะ เดี๋ยวพวกเราจะ เล่นเกม นี้ ก่อนอื่นเลยเนี่ย เดี๋ยว ไปเริ่ม สำหรับตัวผมน่าจะเป็นตัวยิงปืนนะครับ อันนี้ทุกคนก็น่าจะรู้ เฮ้ยอันนี้เล่นรวมกันเหรอ บ้านะเขาเล่นรวมกันไม่ได้ดิ เนี่ยนะครับผมเล่นตัวยิงปืน ในหน้าปกมีเป็นสิบสิบตัวในชีวิต จริงในเกมเนี้ยของจริงคือมีแค่10ตัว แล้วดูในหน้าปกดิมีโคตรเยอะอะ ในหน้าปกมีอย่างเยอะ อะไรวะเนี่ย คืออะไรอะ เอ้ยอะไรอะ โอ้ยอุ้ยอะไรอะ ตาย เอ้ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว อ้าวผมกดออกไม่ได้อ๋อ มันค้าง แป๊บนึง โหตายคนแรกเลย เวรกรรม แบบนี้น่าจะไม่เหมาะกับผมนะครับ นี่ แมทที่เหมาะกับผมน่ะมีแค่แมทเดียว คือแมปนี้เหมาะผมมาก นี่ ไม่หาไล่ตื้อคน เงียบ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  กำลังเข้าสู่การต่อสู้โอเคจัดไป จัดไปน้องๆสวัสดีครับพี่ เอาน้องเอาเปลี่ยนเหรอ เอ้ยสตัน เอ้ยโดนลุมอุ้ยเราแตก เราบินไปนอกเธอลอย
Good. A round of rum for everyone. We're having a party tonight.
ขึ้น อึบอันติอึดไอให้ ให้เอ้ยเอ้ย อุ๊ยเราบัก เดี๋ยวเมื่อกี้เราบัก นี่ นี่ อึดโอ้โห ยืนไม่ได้ เพื่อนห้ามให้ carry ยืนอ่ะผู้นายเป็นโจรตีด้วยอ่ะ
Party tonight.
ฮึบนี่นี่ นี่นี่นี่อย่าเข้า อย่าเข้ามา เราก็ แล้วก็ ulti แล้วก็ยิง โอ้ อุ้ยอุ้ยเออ วินไปอวกาศเลย เพื่อนนายจะตายแล้วเพื่อนตายแน่นอนเลย
We're having a
ระเบิด เอามาเลย ทำไมทำไมไอ้พวกนี้ ทำไมไม่มา ทำไมเมื่อกี้ อุ้ย อุ้ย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  อุ้ยอุ้ย อุ้ยโดนไล่หวดแบบลูกปิงปอง คุณให้เกียรติผมบ้าง คุณให้เกียรติ carry บ้าง นี่เนี่ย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  นี่เนี่ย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  นะนี่นะนี่นะอุ้ย เล่นอุ้ย ใช่ฝั่งเราปะ อึด มาดิ แตกไว้ มา มา อุ้ย บิน อวกาศยิงว้า กระโดดแล้วยิง กระจอก ใครได้ MVP ไอตัวนี้นะครับผมสังเกตแล้วนะครับ มันได้ MVP บ่อยบ่อยมากไอตัวเนี้ยเนี่ย ได้ MVP บ่อยบ่อย carry แทบจะไม่มีโอกาสได้ MVP เลยนะครับ คงเหลือ 75เฮ้ยได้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  อาโดอาโดอาโด น้องจะหนีไปไหน What the กล่องจดหมาย รับไป ออกมา ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนี่หว่า ไปต่อดิ คุณหรือไม่ โอ้ยโอ้เข้ เกมแล้ว ช่วงตอนกลางคืนเนี่ยมีคนเล่นบ่อยบ่อยเกมนี้ ไม่รู้ทำไมนะครับ มา พร้อมสุด พร้อมสุด บอกเลย อายุไม่เกี่ยวใส่เดี่ยวได้หมด อืด อย่าทำอย่าทำอย่าทำ เอ้ย เอ้ยโดนมันโดนมัน เอ้ยตกไม่ตกเราไม่ตกง่ายๆอืดนี่นี่นี่เธอนี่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  ไปทวง ไปประท้วงโอ้ โอ้โห ไม่ต้องมาทวงไปตายก่อน เอ้ยมันมียาเพิ่มมันมียาเพิ่มเลือด
Rum for everyone.
ใครสนใจจะเอายา อืดอืดอืด อือ อือ double kill double kill มาดิ อืด carry นะครับมีเลือดน้อยมากเพราะฉะนั้นมันต้องพึ่งยาไว้นะครับ carry มามามาอือ อือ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  อืออย่า อย่าเอ้ยเอ้ยมันอ้อมมันอ้อมอืออือรอดได้ไงโอ้ ไม่รอดอะ ไปอวกาศเลยเรา
Round of rum for everyone. We're having a party tonight.
ฮึบ แกอยู่ไหนอยู่นั่น อุ้ยมันเอา TNT อ่ะ เอ็งเล่น TN เลยเหรอ เอ้ยเอ้ยอุ้ยจะตกจะตกเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ฮึบ เอ้ยเอ้ยเอา ไปสิ นี่ โอ้ยโอ้ยโอ้โห โอ้โหโดนซัดเปี้ยงเลย หายวับไปกับตาเลยเรา ออกไป <sighs> อยากลอง ตัวนี้ปะล่ะ ตัวนี้เนี่ยบอกเลยนะครับเล่นง่ายมาก แต่ผมถนัดยิง ไกลมากกว่า ผมถนัดยิงไกลมากกว่า ใกล้ๆผมก็หวดได้บอกเลย ทีมเรามี carry carry อย่า carry อย่า carry อย่าบวกตรงๆ carry มันบวกตรงอะ อย่า เดิน ปึ๊บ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 ไล่หวดไล่หวดไล่หวด ปิวไปหนึ่ง อย่าจืดจืด ปิวไปปิวไปปิวไป อุ้ยโดน stun อุ้ยกระเด็นว่ะ อย่าไอหนูน้อยอย่า อันตี เก็บไปดิ โฮมรันไปดิ ใครอยาก เดี๋ยวขอเก็บเลือดเอ้า อ๋อ มันมีคนเก็บเลือดอยู่แล้วเอ้า อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยหนูน้อย อุ้ยพี่มาแล้วน้อง อึ๊บปาดไปหนึ่ง อย่าเข้า ไม่ให้เข้าไม่ให้ไม่ให้ นี่ไล่หวดหมดอันติไป โฮมรันไป ใครอยากเข้าอีกเปล่า โอ้โหขอเลือด เลือดรัวจังหวะนี้อ้าวเกมจบ โอ้ยังเล่นไม่มันเลยอ่ะเนาะทุกคน เนาะ
Mesmerized by my muscles.
ดูสิ ก็กระจอกกระจอกไปนะทุกคนแมตช์นี้ มันก็เป็นแค่แมตช์เด็กอะครับ ได้ตัวละครใหม่อีกแล้วจ้า เอาไม่เปิดตัวไหนเหรอ ไม่เปิดตัวเลยอะน้อง อู้น้องเป็นสายยิงไกลเหรอ ว้า What the อ๋อ น้องเป็นระยะใกล้ โอ้โห เลยเรา อีกแมตช์หนึ่ง แมตช์น้ำจิ้ม แมตช์น้ำจิ้มอะครับ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มอะ เอาน้ำจิ้มซีฟู้ด อร่อย อันนี้นะครับ สามารถเล่นเป็นกลุ่มได้3คนนะครับ ในแมตช์นี้นะครับ เขาเล่นได้3คน ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ลองโหลดมาเล่นได้นะครับ ไป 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 ไปหวดไว้ดิ หวด หวด หวดแล้ว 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 เอ้า ไม่ไปอ่ะ อุ๊ย เพื่อนเล่นดีเพื่อนเล่นดี
That was fun.
เล่นดิ
Let's do it again.
เก็บ อุ้ยเล่นอย่างนี้เหรอเล่นอย่างนี้หวดกลับดิ เล่นนี้ก็หวดกลับดิอัดปาดไปหนึ่งดอกอ่ะเอากระเด็นหลุดแม่ปุ๊บ หลุดแม่บ้า เล่นดีเล่นดีไอ้หนู ไอ้น้อง จัดไป ตรงนี้เนี่ยต้องเป็นของเราเท่านั้นไอ้หนู ตาย แตกหนึ่งแตกหนึ่ง อืออืออือ อืออือไกลไกลไปไกลไกล โฮมรัน โอ้ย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  บักเลยทุกคน
That was fun. Let's do it again.
ดึง ดึง อุ้ย อุ้ย อุ้ยขอไปเผือก เผือกไม่ได้อ่ะ โอ้ยกระเด็น อือ อือ อุ้ย อุ้ยจะแตก เอ้ยอย่าทำเขาดิ เอ้ยมันเหลืออีกครั้งเดียว ไม่ให้หรอกเว้ย ปึ๊บปึ๊บ โฮมรันไป มียาเปล่ายายายา ยายาโอ้ยโอ้ จะร้องไห้อ่ะ ต้องการยาด่วน
Let's do it again.
เร็ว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  อย่าให้มัน อย่าให้มันครอบอย่าให้มันครอบ อี โอ้โห ไอ้นี่ เดี๋ยวโดนหวด โดนเดี๋ยวโดน ตัวละครนี้มีชื่อว่าบีเตอร์นะครับ ทำไมคนสร้างเกมนี้ไม่เรียกมันว่าปีเตอร์เลย ส่วนตัวแรกหรือตัว carry ตัวนี้เนี่ยชื่อว่าฮุก ส่วนตัวนี้เนี่ยชื่อว่าเรด ส่วนตัวนี้เนี่ยชื่อว่าอลิส ส่วนตัวนี้ชื่อว่า ราวี เข้าไป หายากมากโอ้ carry ตัวนี้หายาก แล้วตัวนี้ล่ะทั่วไป ตัวเนี้ยทั่วไป ก็จะมีตัวหายากหนึ่งตัว หนึ่งตัวอันนี้มายาเลยนะตัวนี้ระดับมายาคือหายาก หายาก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 ตำนานเลยแหละ นี่นะครับสามารถแอดเพื่อนมาได้นะครับ แต่ผมไม่แอดนะครับ พอดีว่าผมไม่มีเพื่อนในเกมนี้นะครับ มีเพื่อนแต่ในเกม ROV ไล่ตบคนอื่น อยากโดน1-1กับบานใส่หน้าครับ ทีมมันเฮ้ยทีมเขามี carry 2เลยเหรอ ไอ้อาจารย์อู้หู อุ้ยอุ้ยขอหน่อยดิยา ทีมเขาหวดแรงมาก อึ๊บ นี่หวดหาย หวดหาย2อู้หูปัตติโถ บินไปเอาดังคารอุ้ยไม่ใช่บินไปดาวอังคารเลย
That was fun. Let's do it again.
ฉันพร้อมอันตี บินไปหนึ่ง ฮึบ ฮึบปาด โอ้ปาดไม่พ้นมันอะ เดี๋ยว เราอยาก อืด โอ้ยตกแมป โอ้ทีมเขาไม่เซ carry 2เลยเหรอ มันไหวสิ ไม่ไหวก็ไม่รู้จะพูดยังไง เทสเบอร์เคล ทุกคนผม triple kill มียาไหมวะ ไปยา เยอะ อ่ะเอ้ยเอ้ยโอ้โห อะไรวะเนี่ย คนไม่ไหวแล้วมาดิ อันติไปกลางวงอะเนี่ยอะเนี่ยนี่ ต้นไปบวกอะแครี่ บัวขาวอีกแล้วบัวขาว ลูกใจเย็น อุ๊ยอย่า วืด อัดชืด อย่า เย่ๆผมอยากจะกินมามา บินไปดาวอังคารบินไปดาวอังคาร
That was fun. Let's do it again.
ปึ๊บ ปาดไปหนึ่ง เอ้ย อุ้ยบักเดี๋ยว บักตกแมปเลยอะ
I'll spare your life if you give me all you got.
เอ้ย ชักจะร้อนแหละชักจะร้อนแล้ว นี่นะ เรียกตัวนี้แหละมาดิ เดี๋ยวดูกัน แฟชั่นมันล่ะ โห อย่างเท่โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยมาแล้ว โอ้ โหอยากได้ อ๋อ อ๋อถ้าเราทำแบบนี้อยู่ อ๋อมันก็จะยิงอ๋อ เออเลย อะไรวะเนี่ย อันติปื๊บปื๊บปื๊บ อันติตัวนี้มันยิงแรงนะครับ กระเด็นอะ เอาไหนอะ ตกแมปตกแมปไป
Are you happy? Here, it's a gift.
ไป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 
Take this. Here, it's a gift.
ไหนเอ่ย นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ ไป เลิกเล่นเถอะ มา ไปไปไป นี่นี่เล่นไล่หวด สายหวดสายหวดมาดิ ไปอยู่ไหนโอ้ยมันปาระเบิดมา มันอยู่ไหนอะ มันบั๊กเหรอมันอยู่นู่น นู่นอ๋ออยู่ตรงนี้ อุ้ยแรงแรง เดี๋ยวเจ๊แรงเจ๊แรงเดี๋ยว เจ๊แรงเจ๊แรงเหรอเจ๊ โอ้ยไอข้างหลังก็มา อุ้ยตกแมป
Everyone. We're having a
ยังไม่ตกยังไม่ตก ยังไม่ตกจะริด นี่ นี่นี่ นี่ไป อุ้ยมันอ้อมหลัง อุ้ย อุ้ย อย่าเข้าอย่าเข้า ฉันจะต้องเป็นตำนาน อันดับ2ออก ได้มาอีก5เศษ กระจอก เออหุ่นยนต์อะเทสุดแล้ว ตำนานนะ อิโมจิ เอาละครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย หลุดเลย